พันอย่างเนี่ย
ฮะ
พันอย่าง
หรือซี่กุมารออกมาเป็นน้ำบักหลุมละ
อ๋อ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 หนูเชื่องนะใช่ไหม
อืม
หนูเชื่องลำพูนกับอันน้ำโชคมันบ่
มานี่
เอ้ยมันโตไวนะเนี่ยป้า อ่า
โตไว้เดี๋ยวจะทำให้มันโตไว
ป้ามันโตไวมากเลย
อืมอืม
อันนี้ตัวนี้ตัวอะไร ดูมันดูมัน
แอวลั่น นั่นลำพูนน่ะลำพูนน่ะดำดำน่ะ
มันนี่แอลลั่นแต่ อ่า อ่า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  สองสายพันธุ์อยู่น้ำกัน หนูเชื่องนะคะพี่น้องใหญ่แล้วไหมค่ะใหญ่ไว้อยู่ด้วยล่ะ ไม่ให้มันกินหญ้าขนค่ะย้ายมันออกมาจาก บ่อพุ่นนะคะย้ายมาไว้บ่อนี่มันกินหญ้าขน ก็กินดีอยู่ค่ะพี่น้องกินดีอยู่นะคะ ใหญ่ไว้อยู่ พอได้มาอยู่น้ำก็ใหญ่ไว้อ้วนตุ๊ปุตุ๊ปุขึ้นค่ะ จะเอตัวเอง จับมันขึ้นมาเลย จับมันขึ้นมาเลย
จับมันได้เด้อ
ทำไม มันก็ไม่ตื้อมัน นี่ไง ตัวไหนที่มันเชื่องเชื่องไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ตัวเมีย
ป๊าป๊าไม่ค่อยจับมันนะ น้องมันเอาไปเลี้ยงเชื่องแล้วเหรอ ไงไว้อยู่ด้วยเหรอป๊า
อืม
มาจับมันไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าป๊าบอกนี่จับไม่ได้เลยได้นะ เอาทำไมไม่จับมันขึ้นมา จับไม่ถึงเหรอ ป๊าไม่ค่อยจับมันเดี๋ยวมันก็ไม่คุ้น
จับไม่ถึง
บอกมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีแนวคีบเลย
แล้วคีบไปไหนล่ะ เอามันขึ้นมาโชว์ก่อน
มันแหนมามันเห็น
แต่มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่รู้มันแหละ
เออ
อืมนี่ตัวผู้
อันนี้อะไรสายพันธุ์อะไร
มีแอลลั่น ไม่เอาลูกไม่เอา
จะไปไหนล่ะเอาจะลงบ่ออีกแล้ว
มาดีๆมาดีๆ มาดีๆ
ตัวเองหันหน้ามาก่อน เอา
จะบืนยุ่งอย่างเดียว
เออ ป้าไม่ค่อยจับมันแหละ นี่มันวางบนนี้เอาวางมันมาบนนี้เออเออนั่นไงเออ หันหน้ามานี่ก่อน
ไม่ชอบเล่นกล้องว่ะ
เร็วๆหันหน้ามา หันหน้ามานี่ เออ จะถ่ายรูปให้เนี่ย เออชื่ออะไรเราอ่ะชื่ออะไรพ่อมึงตั้งชื่อให้ยัง ฮะ
อืม
ชื่ออะไร
ยังไม่มีชื่อ
ทำไมไม่ตั้งชื่อให้มันน่ะเห็นน้องมาตั้งให้ไหมโรเบิร์ตบอกอะไรนะ แก้วตา อันนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
<laughs> นอนคิดจาก3 วันเลย
ทุกคนช่วยตั้งชื่อหนูตัวนี้หน่อยค่ะตั้งชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีครับชื่ออะไรดีครับชื่ออะไรดีครับ จ๊ะเอ๋ ชื่ออะไรครับ โอ้น้ำหนักมันขึ้นยังเนี่ยปะ คาดว่า
ขึ้นแล้ว
เนาะ
อืม
พอมันก็ตัวผิดหูผิดตา
มันก็
แสดงว่ามันไม่ถูกกับอาหารเหรอ ฮะ มันอ้วนขึ้นมากเลยนะปะ
อ้วน ซื้อมาตัวอ้วน
เออ ดูมัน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  เออระวังมันกัดนะ